สวัสดิมงคล เคล็ดชัยแห่งตำราพิชัยสงครามสยาม ในทุกสงครามไม่ได้มีเพียงดาบ โล่ หรือทัพช้างม้าที่ตัดสินชัยชนะ แต่ยังมีเคล็ดแห่งมงคลที่บรรพชนไทยเชื่อมั่น และสืบทอดมาตั้งแต่โบราณ ตำราพิชัยสงครามของสยามมิได้เป็นเพียงคู่มือรบ หากแต่เป็นตำราของปัญญาและชะตาที่บอกลักษณะแห่งชัยและเหตุแห่งพ่าย เพื่อให้แม่ทัพรู้ว่าเมื่อใดคือฤกษ์แห่งฟ้า และเมื่อใดคือเงาแห่งหายนะ ในตำราพิชัยสงครามว่าด้วยสวัสดิมงคล ได้บันทึกลักษณะแห่งชัยไว้สิบประการ แต่เมื่อกาลผ่านไป ต้นฉบับบางส่วนสูญหาย หลงเหลือเพียงแปดประการ ที่ยังสืบต่อมาจนถึงทุกวันนี้ หนึ่ง คิดอ่านดี สอง วางแผนดี สาม ฤกษ์พานาทีดี สี่ ช้างม้าและไพร่พลกล้าหาญดี ห้า ไม่ขาดอาหาร หก ปลอดโรคภัยไข้เจ็บ เจ็ด ประกอบพิธีอันถูกต้อง และ แปด เมื่อเข้าตีด้วยความลับ ลอบเข้าเผาเมืองจึงมีชัย แต่ในทางตรงข้าม ตำราก็ได้เตือนถึงสิบเหตุแห่งปลาชัยเช่นกัน นั่นคือ อำมาตย์หมองใจ เสนาบดีขัดกัน จอมทัพและแม่ทัพไม่ปลงใจเป็นหนึ่งเดียว ช้างม้ามิได้ฝึกปรือดี ไพร่พลอดอยาก ขาดอาหาร มีโรคภัย ทหารทะเลาะวิวาทกัน โหรให้ฤกษ์ฟั่นเฟือน และประการสุดท้าย ถูกข้าศึกฝังอาถรรพ์อาคม และเมื่อสิ่งเหล่านี้บังเกิด ต่อให้กองทัพยิ่งใหญ่เพียงใด ก็ยากจะยืนหยัดได้ ดังนั้นสวัสดิมงคลจึงไม่ใช่เพียงเคล็ดลางแห่งฤกษ์ยาม แต่คือศาสตร์แห่งสมดุล คือการเตือนใจว่าชัยชนะเริ่มต้นจากภายใน จากใจที่พร้อม วางแผนที่รอบคอบ และความร่วมแรงร่วมใจของผู้คนในทุกระดับชั้นในกองทัพ